เป็นนั้นว่าวันนี้ก็ขอนำนิวรณห้าประการในมหาสฏิปัฏานาสูตรมาแนะนำท่านก็ขอท่านหลาอยได้โปรดรับทราบไปดีว่านี่เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าผมเป็นพระาศาสดาเสียเอง ดังเพื่อป้องกันกันที่จะคิดว่าผมเป็นศาสนาเสียเองก็ขอ,อนำพระบาลีขึ้นต้นโดยย่อพอเป็นนิทัศนะมากล่าวให้ท่านฟังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสท่านตรัสว่ากะทถันจะพิขเวพิขุธรมเมสุธรรมานุปัสสีวิหารติเป็นต้นความในข้อนี้มียว่าดูก่อนพิสุทั้งหลาย ก็อย่างไรพิสุย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมอยู่เนืองๆอยู่ก็ดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคือนิวรห้าก็ดูก่อนพิสุทั้งหลายก็อย่างไรพิสุย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคือนิวรห้า ดูก่อนพิสูจ์ทั้งหลายพิสุจนในพระธรรมวีันนี้เมื่อกามฉันทะความพอใจในกามารมณ์มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่ากามฉันทะมีภายในจิตของเราเมื่อกามฉันทะไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่ากามฉันทะไม่มีภายในจิตของเรา อันหนึ่งความที่กามฉันทะอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งกามฉันทะที่เกิดขึ้นแล้วอันหนึ่งกามฉันทะที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นมันน่าจะคำละจะตกคำละแล้วเนี่ย ย่อมรู้ด้วยประการนั้นด้วยอันหนึ่งการมาชันทะที่อันตนละเสียแล้วไม่เกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งพยาบาทความคิดแช่งสัตว์ให้พินาศมีณในจิตย่อมรู้ชัดว่าพยาบาทมีอยู่ในจิตของเรา หรือเมื่อพยาบาทไ like ม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าพยาบาทไม่มีในจิตของเราอันหนึ่งความที่พยาบาทอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ไปด้วยประการนั้นอันหนึ่งความพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งความที่บาทอันตนละแล้วไม่เกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งทีนมิทะความครั่นความคลั่งกายเระง่วงเหงาทีนมิทะความคลั่งกายนี่หมายถึงความขี้เกียจด้วยความงงมง่งวงเหงาม,มีในจิตย่อมรู้ชัดว่าทีนมิทะมีอยู่ในจิตของเรา หรือว่าทีนมิธะไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชิชัดว่าทีนมิธะไม่มีภายในจิตของเราอันหนึ่งความทีทีนมิธะอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความละทีนมิธะที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความละทีนมิธะที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งความดีถีนะมิทะอันตนละสิแล้วไม่เกิดขึ้นโดยการใดย่อมรู้โดยการนั้นอันหนึ่งอุทาจจะความพุ่งสั้นและรำคาญใจมีณในจิตย่อมรู้ชัดว่าอุทาจจะกุกคจะมีอยู่ในจิตของเราย่อมพิจรารณาห็นธรรมดาขอโทษหรือว่าเมื่ออุทาจจะไม่มีณในจิต ก็ยอมรู้ชัดว่าอุเทจะไม่มีในจิตของเราอันหนึ่งความที่อุเทจะจะอันจะเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นโดยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งการละอุทจะที่จะเกิดขึ้นแล้วเสียได้โดยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความที่อุเทจะจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นอันตนละใดแล้วไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกโดยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึง่งวิจิิจฉาความเครือบแคลงสงสยัยภายในจิตย่อมรู้ชัดว่าวิจิกิจฉามีอยู่ในจิตของเราหรือเมื่อวิจิิจฉาไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าวิจิิจฉาไม่มีภายในจิตของเราอันหนึง่งความที่มีจิกิจฉาอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นโดยประการใด ก็ย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความที่วิจิกิช้าเกิดขึ้นแล้วเสียดวยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความที่วิจิกิช้าตนละแล้วเสียดวยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นดังนี้พิสุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นทั้งภายในภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมขึ้นความเสื่อมไปภายในบ้างในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในธรรมบ้างก็หรือสติธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งไว้เฉพาะหน้าแก่เธอ แต่เพียงสัตวว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสัตวะว่าเป็นที่อาศัยระลึกย่ยอมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือนิวรณ์ห้าอย่างนี้นี่เนื้อของพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินท์ศรีบรมศาสดาสมมาสมพุทธเจ้านำมาสอน ในตอนต้นเป็นสมถภาวนาในตอนหลังเป็นวิปัสนาภาวนาตอนนี้ก็มาคุยกันคุยกันถึงเรื่องที่พระพุทธเจา้าทรงตรัสว่าน,นิวรณ์ห้าบระการนะัก็มีอยู่หนึ่งกามฉชันทะความพอใจในรูปสวยเสียงเพระกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสนิ่มนวลคือสัมผัสที่เรามีความต้องการ นี่อย่างหนึ่งสองโทสะและพยาบาทคือการคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นอย่างหนึ่งสามีนมิทะความง่วงเหงาเหานอนอย่างหนึ่งสี่อุตจักกุกจัความฟุ้งสั้นแหลคาญอย่างหนึ่งห้าวิจิกิจฉาความสงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างหนึ่ง นี่รวมแล้วก็มีอยู่ห้าอย่างนี้ถ้าเราจะพิจรารณาตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้ถ้ายึดจิตจิตานุปัสสนามหาปิปฐานเป็นศูนย์ท่านบอกว่าจิตเรามีความรู้สึกว่านิวรห้าประการคือกามฉชันทะพยาบาทอุทจะกุกุจะทินมิทะวิจิกิจฉา มันเกิดขึ้นในจิตของเราเราก็รู้ว่าอาการทั้งหลายเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นในจิตของเราหรือว่าสิ่งทั้งห้าประการนี้มันไม่เกิดในจิตของเราเราก็รู้ว่ามันไม่เกิดในจิตของเราแลวสิ่งทั้งห้าประการที่มันเกิดขึ้นแล้วเราละไปได้ด้วยอาการอย่างไรเราก็มีอารมณ์รู้อยู่ว่าเราละไปได้ด้วยอาการอย่างไร นี่ชิวเอาจิตเข้าไปรู้ไว้เป็นด้านสมถะภาวนาเท่านี้เข้าใจแล้วหรือยยงถ้าเป็นผมฟังเองผมก็ไม่เข้าใจจะได้ว่าผู้ท่านรับฟังผู้ท่านเข้าใจหรือเปล่าผมก็เข้าใจว่าท่านยังไม่เข้าใจ หรือว่าบางท่านที่ศึกษามาแล้วอาจจะเข้าใจดีสำหรับพระเก่าและนักปฏิบัติเก่าสำหรับนักปฏิบัติใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจก็เลยถือโมมว่าท่านยังไม่เข้าใจไว้ก่อนขอแนะนำตามคําสอนขององค์สมเด็จโตสัมมาสัมพุทธเจ้าว่ากามาฉันทะมันเกิดขึ้นในจิตของเราอารมณ์รัก รักรูปสวยจะเป็นรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุก็ช่างเหมือนกันหมดอย่าไปมุ่งเอาแต่เฉพาะคนอย่างเดียวขึ้นชื่อว่ารูปสวยไม่ว่ารูปอะไรทั้งหมดเป็นรูปเหมือนกันถ้าเราพอใจในรูปสวยคิดว่ามันจะสวยทรงตัวนี่เป็นกิเลสเสียงเพราะ เสียงคนเ,เสียงสัตว์เสียงเสด็สีตีเป่าคนงดนตรีเสียงของสีกันเสียงไม้กระทบกันเสียงโลหะกระทบกันถ้าติดใจในเสียงนั้นเป็นกิเลสเป็นการมฉันทะกลิ่นหอมจะเป็นกลิ่นอะไรก็ช่างถ้าใจยังติดอยู่ในกลิ่นหอมยังจัดว่าเป็นกิเลสรสอร่อยถ้าเราติดในรสก็เป็นกิเลส อาการสัมผัสทางกายถ้าพอใจในการสัมผัสมันก็เป็นกิเลสเนี่ยอาการห้าอย่างนี้มันเกิดขึ้นในจิตของเราหรือเปล่าท่านให้พิจรารณาไวเ้เสมอจิตตานุปัสสนามาหาติปฐานนี่เป็นตัวยืนถ้าเราเจะเดินเป็นกรรมฐานที่อาการจิตตานุปัสสนามาหาติปทานเสร็จแล้วแล้วก็เสร็จ ท่านบอกว่ามาหาสติปฐานให้เอาสติเข้าไปคุมจิตไว้เสมอนี่สมมติว่าถ้าการมาันทาประเภทนี้ไม่เกิดขึ้นเราจะหักล้างมันเวลาที่มันไม่เกิดขึ้นมีอารมณโปร่งล้วก็รู้ไอตัวนี้ไม่เด้ผลละเอาว่าถ้าไม่เกิดขึ้นแล้วเราจะหักล้างมันด้วยวิธีไหน วิธีที่จะหักล้างการมฉชันทะนั่นก็คือต้องใช้อสุภกรรมฐานก็ไม่ต้องสินะในมหาปฏิปฐานนสูตรก็มีปฏิโกฏิสัญญาอาการ32ที่เราฟังกันมาแล้วว่าร่างกายของคนและสัตว์มันมีสภาวะสุขบรกแบ่งส่วนออกเป็อาการ32เต็มปฏิความสุกบรกโสโครกนึกเอากนแล้วกัน โอจาระปัสสาวะนำเลือดนำเหลืองนำน้องทะเลทำลายอันนี้มันสะอาดและมันสกปรกหรือว่าทาตุบับเอาจิตถอยลงไปหาตัวต้นธาตุสีที่ประคุมกันก็นมาร่างกายมันเป็นของสะอาดและสกปรกนี่เราศึกษากันมาแล้วมันเป็นของสกปรกรีอว่านาวสีต้องน้อมเข้าไปนอนอีก นวสีนั่นก็คือหมายความว่าคนที่ตายแล้ววันหนึ่งสองวันสาวันหวัน10วันก็ว่าเลื่อยไปมันขึ้นเน่าเอิดพองจนกระทั่าดำเหลืองไหลแล้วก็ร่างกายโทมลงมาเหลือแต่กระดูกเป็นต้นอาการทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของร่างกายที่เราพอใจมันเป็นของน่ารักหรือว่าน่าเกลียด มีการศึกษาในเรื่องนิวรณต้องถอยหลังไปอาการตัวนี้คือว่านวาสีก็ดีธาตุสีก็ดีปริกูลระบบก็ดีทั้งสามดการนี้เป็นเครื่องหักล้างกามฉันทะเราพิจารณาว่าสิ่งที่เราต้องการว่ามันสวยสดงดงามในความจริงมันสกปรกเหลือแสนมันมีสภาพมันก็ถูงอุจาระ เคลื่อนที่ได้ให้พิจราณาแบบนี้นะจะมานั่งว่าการละเอียดจี้กันทุกจุดแต่มันก็ไม่ไหวถอยหลังไปดูตัวเดิมถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ว่าเสมอเสมอในจิตเป็นสมาธิจิตทรงตัวจริงๆอารมณ์จิตก็จะรู้สึกว่าร่างกายของคนแลสัตว์ที่เราหลงรักน้นมันเป็นของสปกปรกอารมณ์เบื่อที่เรียกกันว่านิพิทาย,ยานมันก็จะปรากฏ อารมณ์ทรงตัวจิตวางเฉยในความพอใจในความรักระหว่างเพศมันก็จะปรากฏที่เรียกว่าสังขา,ขา,างรุเปขายานหรือว่าถ้าด้านว่าด้านสมถะก็เรียกว่าตัวสมาธิทรงตัวอุเบกขาในสมาธิเกิดขึ้นอารมณ์เกลียดอารมณ์รังเกียดร่างกายเป็นเอกกตารมณ์เป็นอารมณ์ทรงตัวและความวางเฉยที่นนว่าร่างกายของคนและสัตว เป็นของหน่าเกลีดเป็นที่ไม่พอใจใจเรามีความสบายไม่ลหลงไหลไฟฝันในร่างกายมันก็ปรากฏอย่างนี้เรียกว่าเวขารมในด้านสมถภา,าวนาเป็นนั้นว่าถ้ารมอย่างนี้เกิดขึ้นจิตเราก็รู้ว่านี่เราสามารถตัดนิวรณ์ได้ด้วยภาใยหนึ่งวริกูระบับพิจรารณาการ3า สองธาตุบับพิจารณาด้วยหน้าของธาตุสีสนวสีระบับพิจารณาด้วยเมื่อมีสภาพร่างกายเหมือนกับซากศพตอนนี้ถ้าหากว่าสาหรับนิวรณ์ตัวที่สองความโกรธความเจบ็บัวดไม่เกิดขึ้นกับจิตหรือเปล่าถ้าเกิดขึ้นจิตเราก็รู้อยู่ว่าเกิดขึ้นต้องเอาสติเข้าไปคุมไว้เสมอ นี่ได้รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องหาทางหากักล้างให้มันพินาศไปวิธีหกักล้างความโกรธและความพยา,าัามนี่ความจริงอยู่ทางท้ายนะแต่ผมว่ามาใช้ก่อนเอามาใช้แต่ตอนนี้ตอนนี้ท่านบอกให้รู้อยู่แต่ผมคิดว่ารู้อยู่แล้วก็ทําลายเสียเลยถ้ามันเกิด่นแล้วก็ใช้พรหมีหารสีรซึ่งมีอารมณ์ตรงกันข้าม ความโกรธความเยาะบาดเป็นอารมณ์แห่งความโหดร้ยายแต่ว่ารมีหารสี่เป็นอารมณ์มแห่งความรักสงสารซึ่งมีอาการต่างกันโดยที่เรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าคนทุกคนในโลกที่เกิดมานี้ไม่มีใครต้องการศัตรูคนทุกคนต้องการความเป็นมิตร แด้กิจทุกอย่างที่ทําไปก็ทําไปว่าคิดว่ามันดีแต่ถ้าว่าที่เกิดไม่ถูกใจเราขึ้นมาเป็นที่ไม่ชอบใจเราทั้งการกระทําของเขาก็ดีการพูดก็ดีนั่นก็เป็นเพราะว่าการรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าการหลงผิดของเขาเราจะทํำยังไงกับเขาเมื่อก็าําอย่างนั้นจิตเราก็ให้อภัยเป็นอภัยทานเสีย โดยมีความรู้สึกว่านี่เขาหลงผิดไปโดยเนื้อแท้จริง,รงๆเขาไม่มีความต้องการอย่างนั้นนี่สําหรับในมหาปฏิประธานาให้ใช้พรหมิหารสี่คือเมตตากรุณาสมนการเป็นเครื่องหักล้างอารมณ์ความโกรธและความเหยียบาดความจริงอารมณ์อย่างนี้ควรจะมีประจําจิตกันตั้งแต่ลืมตาขึ้นมามีความรู้สึกนอนต่งกันแล้ว พิจรารณาว่าร่างกายของคนและสัตว์สุขปรกเราจะให้อาภาัยกับบคุคคลผู้กระทำความผิดโดยมีความเข้าใจผิดคิดว่าการอย่างนั้นมันเป็นของดีจัดเป็นอาภัยทานอย่างนี้เมื่อจิตเราทรงได้การอย่างนี้ก็ชื่อว่าเราหักล้างความโกรธความเจ็บบาดได้ แล้จิตเราก็รู้ว่านี่เราหักล้างในความกลัวความสัวบ,บาปพยาบาทเส้นได้โดยการของพรมิหารสีก็จําไว้โด้จิตใจของเราแค่ทรงพรมิหารสีเป็นปกตินี่มาความง่วงเหงาห้อนนอนทีนิมิทะจิตคลายกายคลายกับไม้กายขี้เกียจไอตัวง่วงขึ้นมาเนี่ยมันขี้เกียจด,ด้วยความง่วงเหงาห้อนนอนเกิดขึ้นเรารู้ชัดว่านี่ความง่วงมันเกิดขึ้นแล้ว การความง่วงมันเกิดขึ้นเราก็รู้อยู่แล้วถ้าบอกว่าถ้าไม่ง่วงเหงาเขานอนเกิดขึ้นเราก็รู้อยู่เมื่อความง่วงเกิดขึ้นแล้วเราหักล้างทําลายไปด้วยาการอย่างไรเรารู้อาการอย่างนั้นตอนนี้เราก็ต้องมาใช้าการหักล้างพระพุทธเจ้าทรงเคยแนะนําพระโมคคัลลาในขณะที่ไปเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าในเขา ตอนนั้นเกิดความง่วงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสรงเสด็จไปแนะนำว่าโมคลานะถ้าความง่วงมันเกิดขึ้นเธอจงลืมตาให้กว้างเอามือขยี้ตาบ้างงั้นดูดาวเสบ้างเอาน้ำล้างหน้าเสบ้างลุกขึ้นเดินเสบ้างมันจะได้คลายความง่วงแต่ว่าการง่วงกับการเพลียต้องระวังให้ดี บางทีตอนกลางวันเรามีงานหนักไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนร่างกายมันเพลียต้องการพักผ่อนเราอาจจะเข้าใจว่าความง่วงก็ใดต้องระวังในขอรับดังนในเวลาหัวค่ําก็ไม่ควรจะใช้ความพยายามให้มากนักควบคุมกําลังใจพอสมควรก็นอนพักผ่อน ตื่นขึ้นตอนดึกจิตใจเราสบายร่างกายมีร่างกายมีกำลังดีหายาการเพียก็เร่งรัดปฏิบัติความดีข้อที่สี่องสมเด็จปัญนาสีกลาในอุทจะก,กุกุจจะอารมณ์ที่มีการฟุ้งซ่านในล,ลำคาญอารมณ์ฟุ้งซ่านในล,ลำคาญนี่นี่เวลานี้เราศึกษาในมหาปฏิปทานนสูตรจิตเรารู้อยู่ว่าเวลานี้มันฟุ้งเลอเกิน ควบคุมกำลังใจไม่อยู่องสมเด็จพระบรมครูบอกให้หันเข้าไปใช้อนาปานุสติรือว่าอนาปานุสติมหาสิะฐานการกำหนดรูดลมให้ใจเข้าใ,ใจออกตอนนี้ไม่ต้องภาวน,นาหรือไม่ต้องพิจรารณาถ้าไปภาวน,นาและพิจรารณาเข้ามันจะฟงใหญ่ ก็เลยไม่ต้องภาวนาและไม่ต้องพิจรารณาเอาแต่เพียงว่าเรากำหนดรู้เอาเอากันแต่เพียงว่ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกเวลานี้ให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า,ขาเอาไม่แค่ลมหายใจให้จิตเป็นอยู่เฉพาะลมหายใจเวลาให้ใจออกก็รู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ละการทําอย่างนี้อย่าทาให้มากนะักทําระยะเวลาสั้นๆส,สองนาทีสานาท,านาทีหนาทีสิบนาทีเป็นอย่างมากเห็นว่าถ้ามันจะสั้นจริงๆแล้วก็เลิกมันซะเลยถ้าทนไม่ไหวจริงๆเลิกเพราะตามธรรมดาจิตเราจะไปดังนั่งบังคับให้มันทรงตัวจริงๆไม่ได้แต่ว่ามันมีสภาพท่องเที่ยวมานาน แล้วก็เวลาทําก็ไม่ควรจะตั้งเวลาแน่นอนเวลาไหนสบายนั่งท่านไหนยืนท่านไหนนอนท่านไหนเดินอยู่ใช้ได้หมดไม่ต้องไปนั่งขัดสมาธิให้มันเป่งที่อย่างเดียวนี่วิจิกิช้าข้อสุดท้ายความสงสัยในคําสั่งและคาสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้น่าจะสงสัยมากที่สุดก็คือร่างกายสุขรกรบก เราก็ไปดูที่คนที่เรารักที่เราเห็นว่าสวยรูปสวยนักเสียงเพราะนักกลิ่นหอมนักอะไรเนี่ยไปดูจริงๆใกล้ๆเวลาที่แกถ่ายอุจาระปัสสาวะออกมาได้ไปดูที่ว่าอุจาระปัสสาวะของแกมันสะอาดหรือสกปรกอุจาระเป็นอาหารที่กินเข้าไปปัสสาวะเป็นน้ําที่ดื่มเข้าไป เวลาที่แกถ่ายเข้าไปแล้วมากินแล้วมาดื่มได้ไหมแกก็ง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องว่าถึงกันละเอียดนั่งนึกวันร่างกายทางร่างกายมันมีอะไรบ้างหันไปดูปริกูระบแล้วหันไปดูธาตุสีแล้วก็หันไปดูนวสีก้าว่วาท่ากล่าวว่ายังไง ว่าสภาพที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าสกปรกน้ามันสกปรกจริงไหมตอนนี้ต่อมาก็มาในตอนท้ายท่านบอกว่าจงอย่ายึดถือร่างกายคือว่าธรรมอารมณ์อารมณ์ที่เป็นธรรมส่วนนี้ไม่ใช่กายคือการม่ฉันทะพยายามบตรอุเจะอุเจะอะไรก็แล้วก็วิจิกิจฉาความสงสัยหรือว่าความง่เงาห้วนอน ทั้งหมดนี้ท่านบอกว่าจองอย่ายึดถือมันเลยอย่าถือมันไว้อย่าให้มันมีอยู่ในใจเพราะว่าถ้ามันมีอยู่มันก็สร้างแต่ความร,าร้อนรอนไม่มีความสุขอย่ายึดถือมันเป็นอารมณ์ขึ้นชื่อว่ารูปสวยเสียงเพราะทิ้งไปจากอารมณ์ของจิตร่างกายนี้มันไม่มีอะไรเป็นราวของเรามันมีไม่มีสภาพทรงตัวมันเต็มไปมด้วยความสกปรก อารมณ์แห่งความโกรธความพยาบาทก็จงทิ้งไปเสียเนี่ยความพุ่งสัานจงควบคุมกําลังใจให้ทรงตัวขึ้นชื่อว่าความสงสัยในสภาวะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าร่างกายและโลกนี้เปลี่ยนนิจังทุกอย่างของโลกมันไม่เที่ยงสภาวะของโลกมันเป็นทุกขงังมันเป็นทุกมันก็สลายตัวไปในที่สุด ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีการทรงตัวและเรายังยะถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่ดีเพื่อประโยชน์อะไรองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าเมื่อเห็นแล้วก็สักตะวันเห็นจงอย่าเข้าใจว่ามันเป็นเราเป็นของเราจงคิดไวแต่เพียงว่าไอ้เจ้าร่างกายเราร่างกายเขาที่เป็นอารมณ์สร้างนิวรณ์นี้ มันก็สักแต่ว,ว่าเป็นที่อาศัยของจิตเท่านั้นมันเป็นสภาวะเต็มไปด้วยความสกปรกมันเป็นสภาวะเป็นปัจจัยที่สร้างอารมณ์ให้เกิดความรักผิดผิดมันเป็นสภาวะที่สร้างอารมณ์ให้เกิดความโกรธความเหยียบดเป็นปัจจัยของความชั่วเราจะไม่ยอมรับนับถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไป เราไม่ยอมยึดถือในร่างกายด้วยแล้วก็ไม่ยอมยึดถือในวัตถุทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเราถือว่าตายแล้วก็ไปไม่ได้เกาะมันไว้ใจก็เมนทุกอารมณ์ของเราจะเป็นสุขได้เพาะหนึงเราไม่ติดในร่างกายและเราก็ไม่ติดในวัตถุทั้งหลายอารมณ์ใจของเราก็จะเข้าถึงที่สุดเอืความทุกข์คือพระนิพพาน อละบรรดาพโยคาวาจรทุกท่านการเวลาที่จะแนะนำกันวันนี้รีบพูดไปหน่อยเพราะว่าเรื่องยาวขอทุกท่านจงทรงอารมณ์พิจารณาตามที่แนะนำมาแล้วนี้แลวกรทบทวนมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงบทนี้เพื่อจิตบริสุทธิ์ของท่านจึงกว่าจะถึงเวลาอันสมควรที่หันเที่ยนที่จะเห็นว่ามันจะสมควรของท่าน จะเลิกมา่ไลก็เลิกได้ตามอัธยาศัยเวลาปฏิบัติจะนั่งกันได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้จะนั่งท่านหนคัสมาทิพภเพียบนั่งเก้าอี้ห้อยขาได้ทุกอย่างทางกายให้มันดีเขไว้จะไปฝืนมันใจจะได้มีความสะดวกอรสธรรมวันนี้ก็ขอ,อยุติคำแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้